มา
โอ๊ย สั้นจริง
สั้นเกินไปหน่อยอ่ะทุกคนแบบ
ทุกคน
เฮ้ย
รอสัปดาห์หนึ่งอ่ะ
รอมาสัปดาห์หนึ่งกับ
สั้นมากเลยอ่ะ
สี่สิบนาทีเผลอๆไม่ถึงด้วย
เออ แต่ชอบนะแบบเริ่มมี
อืม
dynamic ของความแบบพยายามจะยัดกลิ่นอายความดราม่า
ใช่
ความแบบนู่นนี่นั่นเข้ามา แต่คิดว่าสุดท้ายน่าจะคลี่คลายไปไม่ได้ยากไม่ได้เย็นมากทุกคน
จริงจริง ก็คือแบบมัวแต่โฟกัสเรื่องแบบความสัมพันธ์ของเพื่อนของจูนของอะไรเอ่ยเอ่ยโดยไม่คิดเลยว่า ตัวค่ายเองแม่งจะเอาเพลงไปทำ
จริง ก็คืออันนี้แบบพีคสุด
แบบอันนี้แบบเกินเกินคาดมากๆเลยแล้วก็พีคสุดคือยายนั่นแหละที่มันเอาไปปล่อยตัวไออาจจะไม่รู้อะไรแต่ค่ายค่ายค่ายแย่มากแย่มากจริง
จริง ไอไม่รู้หรอก ไม่มี อย่าไปด่าศิลปินไม่เกี่ยว โลกชีวิตจริงด้วย ไม่เกี่ยว
ๆจริงจริง
คือหมายถึงว่า เขาไม่รู้หรอกมึง
อืมเขาไม่รู้หรอกเพราะตัวตัวบงการอะไรต่างๆอะมันอยู่ที่ค่ายหมดแหละทุกคน
อืม ใช่เขาบอกมึงต้องร้องเพลงนี้ กูก็ต้องร้องปะอืม
ก็ลองลองใช่เพราะมันเกี่ยวกับหน้าที่การงานเขาเนอะเขาก็มีโอกาสได้ทำผลงานใหม่ของเขาเราก็เข้าใจได้เนาะ
ใช่ซึ่งแบบ story ของ ของเส้นเรื่องหลักของตอนนี้คืออุตสาหกรรมฮิปฮอปเลยแหละ ว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่
คือบทของคุณเบมิกาที่บอกเบียวคือแซวนะ เพราะว่า เรา get ในมุมมองนักธุรกิจ
อืม
นี่น่าจะเป็นคนที่ get มุมมองนี้ที่สุดแล้วแหละ กับกับถ้าหมายถึงว่าตัวแทนของคนที่ดูโดยการที่แบบ
ใช่ใช่
ใช้เรื่องธุรกิจมาดูด้วย เพราะว่าช่องเราเป็นช่องที่พูดตั้งแต่ต้นว่า
ใช่ใช่
ว่าเราดูแบบสองมุมมองอยู่แล้วทุกคน
เกี่ยวกับตัวศิลปินเองแล้วก็ตัวเกี่ยว
เออแต่รู้สึกว่าอีประโยคนั้นอะตามคำตอบที่โป้ตอบเลย
ใช่
เห็นด้วยกับน้องร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เทมตอบเลยเออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆเออ
เห็นด้วยกับเทมร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คือมึงคนเดียวแบบ
ไปยาก
ไม่รอดและยากมากคืออย่างที่แบบถ้าถ้าทุกคนทราบสมมติว่าอุตสาหกรรมยกตัวอย่างเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันยากยากมาก
เวลาจะทำอะไรกว่าจะมี คนไทยไปอยู่ในอุตสาหกรรมเนี้ย คือรุ่นพี่ก่อนหน้านั้นต้องขอบคุณทั้งหมดอะมันคือการปูทางที่ทำให้
อืม ใช่
เด็กเราสามารถไปได้
ทุกคน
เพราะฉะนั้นคือ
เข้าถึงคนไทยมากยิ่งขึ้น
โอกาสมันก็จะตามมา แค่คนเดียวมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ทุกคน
จริงทุกคน
มันต้องอาศัยความบ่อยความถี่
ความถี่
ความจำนวน
ขยี้ จริง
ขึ้นไปตอกย้ำไปเรื่อยๆว่าโอเค แทกุกไลน์ของเรามี potential สามารถทำได้เพราะฉะนั้นคือมันต้องขอบคุณตั้งแต่ยุคแรกๆ
อืม
รุ่นพี่แบบนิชคุณอะไรแบบนั้นนะเธอเข้าใจปะ
ใช่ที่ไปที่ไปทำชื่อเสียง
ที่ไปตีตลาดตั้งแต่สมัยนั้น เพราะว่าถ้างานมันก็จะทำให้โอกาสมันยาก
ยากมากที่คนไทยที่จะเข้าไปสู่ตลาดของต่างประเทศ
เออ ใช่แล้วก็แบบตอนนี้เราเห็นด้วยกับประโยคนี้ ถ้าถ้าพูดก่อนหน้านี้อาจจะไม่เห็นด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เห็นด้วยที่ต้องไปในนามวงเพราะเรารู้สึกว่าการแข่งขันในในตอนเนี้ย
อืม วง มันมันมันยากมากที่จะไปเดี่ยว
มันยากมาก แล้วก็ แต่ละค่ายอ่ะเขาเขามี trainee ในมือเยอะมาก
ถูก
การที่จะเอาเด็กเราไปจับ match กับอะไรบางอย่าง การออกโซโล่อะไรยากมากเลยกระแสความนิยมต่างๆอะไรเงี้ย
จริง
แต่การที่พอเราไปทั้งวงอ่ะ มันมันเหมือนเราหยิบช็อป
ความแมส
มาให้แล้วอะ
ได้หลากหลาย
อืม character ทั้งหมดมาให้แล้วแต่ถ้าเราไปคนเดียวปุ๊บเราต้องไปหาโอกาสในการ
จริง
blend in กับคนที่เขามีอีก
จริง
ว่าจะยังไงคือคือยาก
ยากมาก
ในมุมมองส่วนตัวเท่าที่ติ่งมานะเออยากซึ่งรู้สึกว่าบทเรื่องนี้ตีแผ่ทั้งสองมุมมองได้ดีมากแล้วก็ไม่ไม่ให้บัวช้ำน้ำขุ่นอะในความรู้สึกเรานะ
จริงจริง จริง อืม จริง
ซึ่งเราว่ามันยากอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่สุ่มเสี่ยง
มาก
ถ้าถ้าคนดูมองแบบ
ๆฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
อะไรอ่ะ
จริง
ก็จะอะไรอ่ะได้อยู่
จริง
อย่าง character จุนก็น่าจะมีสองฝั่งเลยแหละที่
จริง จริง
ที่ get กับแบบมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะก็คือน่าจะมีสองฝั่งก็คล้ายๆกับกับเส้นเรื่องของของความอุตสาหกรรม T-pop ในต่างประเทศเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่า อืม ของ จริง ถ้าคนที่เป็นนักธุรกิจมาดูก็คงมองในมุมคุณเปรมแหละแต่ถ้าคน
เออ อืมแต่เราว่าเป็นมิกามีความน่ารักอย่างที่เราเคยเดาไปเออยังเคยเดาไปในก่อนหน้านี้ก็คือเราว่าสุดท้ายเรื่องนี้น่าจะต้อง
อย่าเปิดแล้วฟัง
landing ให้ไม่มีใครเป็น
บาดเจ็บทั้งสองฝ่าย
เป็นคนร้ายในสมการนี้หรอกเพราะว่า
อืมใช่ มันน่าจะ
คนเล่าเรื่องก็คือนายทุนคนหนึ่งที่มาทำ story เล่าเรื่องเพราะฉะนั้นคือถ้าแบบถ้ามันทำให้มีคนหนึ่งกลายเป็นตัวร้ายในสมการเนี้ยอุตสาหกรรมนี้ก็ไปต่อไม่ได้ทุกคนถ้ามันไม่มีนายทุนไม่มีเม็ดเงินไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีศิลปินไม่มีแฟนคลับไม่มีแรง
จริง <chuckles> ตอนเล่นนี้ ถูก อืม
support แล้วมันจะไปได้ไงคือทุกกลไกฟันเฟืองตรงเนี้ย
จริง มันไปพร้อมกัน
มันต้องไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นคือมันต้องทำยังไงก็ได้อย่างที่เราบอกว่าบทคงไม่ได้เดายาก
จริงมันทำ
สุดท้ายก็คงกลับมารวมตัวกันแล้วก็ค่ายก็ผลักดันอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้ามันจบแบบ
ตัวการแล้วเดบิวต์ไป ดันไปทั้งวง ไม่ไม่โอเค
มันก็จะไม่ work อะคิดออกปะ
ใช่มันไม่ work ทั้งสองฝ่าย
ถ้าทำให้คุณเปมิกากลายเป็นตัวร้ายในในในกระดานเนี้ย
ไลน์ จริง
แล้วยังไงซีรีส์ต้องการจะสื่ออะไร
อะไร
คิดออกปะ
จริงจริง
เออคนดูที่เขาแบบไม่ได้แบบมันก็จะยิ่งยากไงว่าแบบอ้าวแล้วอย่างนี้คือลูกๆกูที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้จะโอเคไหมเขาก็จะยิ่งตั้งคำถามกับกับการ support มันก็จะยิ่งยาก
อืม จริง กับ กับการทำแสดงกับการทำหนังเรื่องนี้ว่าทำมาเพื่ออะไรด้วย
คิดออกปะ เออคนที่จะเข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ก็จะตั้งคำถามอีกแล้วกูจะเข้าไปดีไหม
จริงกูจะมา support ไหม
มันจะ work ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยคิดออกไหมเพราะฉะนั้นคือเรื่องบทนี่แหละที่บอกว่าเขาเก่งเพราะว่าเขาสามารถแบบ
จริง balance
เออ balance ให้ให้มันไม่ดูหนักเกินถ้าตอนนี้จบด้วยการที่แบบคุณเปมิกาเดินเชิดไปเลยแล้วก็แบบว่าแบบ
จริง อืม ก็ไม่ทำ
เทมอย่ามาเยอะพี่จะไปต่อกับวงใหม่ละอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม อืม พี่จะทำเดี่ยว
คือด่าแหกกันแน่นอนคิดออกปะ
จริงน่าจะโดนถล่มมากๆมันก็ยังมาจบ
ใช่แต่แบบอย่างเงี้ยคือเขาเขาก็ต้องมา balance ว่างั้นก็ลองดู
อืมก็ให้โอกาส
เออให้โอกาส you ต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ถ้ามันไม่ได้ก็คือสิ่งที่
แต่ทำไม่ได้ก็เป็นนะ
you เคยแบบรับปากไว้แล้วแล้วแล้วไม่ไปความสูญเสียทั้งหมดตรงนั้นก็ต้องรับผิดชอบไปในการที่ต้องกลับไปตามดิวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราว่าเนี่ยคือค่อนข้าง
ก็ทำให้ได้นะ ใช่ อืม
fair game นะ
จริง
ไม่ได้มองว่าค่ายแบบ เอ บี หรืออะไรแต่ว่าเรารู้สึกว่า
เป็นการพิสูจน์
make sense ดีถือว่าเข้าใจได้ทุกคนอืม
จริง อืมถ้าสมมติว่าการกลับมาของวงมาเนาะอย่างที่ตัวเทมบอกอะว่า ถ้าติดทุกชาร์ตของทุกแอปพลิเคชันนะทุกคนตัวค่ายมันก็ได้กำไรอยู่แล้วใช่
ใช่ คืออย่างที่บอกแหละไม่มีใครอยู่ในอุตสาหกรรมนี้แล้วไม่แสวงหาผลกำไรอะทุกคน
จริงทุกคนการลงมือการลงทุนนะทุกคนต้องหวังกำไรอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นใคร
เออ มึงเราทำงานทุกวันถ้าเราไม่ได้เงินเดือนเราทำปะ
อืมจริง
เราก็ไม่ทำ
ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็หวังที่จะต่อยอดไปในอนาคตทุกคน
เออ จริงคิดออกไหมเพราะฉะนั้นคือ
มันทุกอย่างแหละ
ทุกอย่างแหละมันมันทุกอุตสาหกรรมมาทุกผลงานนั่นแหละเราเราว่ามันเป็นเรื่องปกติคิดว่าคนน่าจะฟังแล้วก็เก็ตก็เหมือนแบบเราจะช่วยมากกว่านี้
จริง จริง นี่ว่าพอคนดู
ว่ามาจะแบบจะจะยังไงคือสิ่งที่เครียดคือแล้วยังไงอะจีบได้ไหมยังไงอะ
เออ <laughs> คือแบบเกินเรื่องไปหน่อย
ต้องแต่งเพลงใหม่ก่อนแล้ว
คือเกินเรื่องไปหน่อยวางแผนมาเดือนหนึ่งอีเทมกูไม่ได้ไปดูหนังมาเดือนหนึ่งจนหนังจะออกโรงแล้วแม่งแบบปล่อยก่อนละกูวันเดียว
ต้องแบบทำไงดีอะ
เอ็ม วี ค่าเงินที่กูกูเสียไปน่ะทำเป็น cover เลยเลยต้องเขียนว่ามา
ทำไมอะ น้อย
cover จีบได้ไหม ไอ
น้อย
<laughs> น้อยมากๆทุกคนแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวซีรีส์ก็ยังเข้มข้นยังน่ารักกันทั้งหมดเลยแต่
อืม
อ่าเราเราพูดใน part ของจุนเนาะเพราะจุนค่อนข้างที่จะมีแบบบทบาทเกี่ยวกับตัวเทมแล้วก็โป้เองเนาะ
อืม
หลายๆคนน่ะก็คงคิดแหละว่าตัวจุนน่ะชอบโป้มากๆแต่นี่นี่รู้สึกเหมือนพี่อ้อมว่าไม่ได้ชอบหรอกเป็นการปั่น
อืม อืม อืม
เป็นการปั่นแกล้งเทมแต่ถ้าสมมุตินะสมมุติว่ามันพลิกผันหรืออะไรสักอย่างว่าจุนชอบโป้จริงๆถามว่านี่ติดไหมนี่ก็ไม่ติดหรอกเพราะนี่รู้สึกว่าจุนมันก็มีความหวังดีที่ให้กับโป้อะ
อืม อืม
เป็นเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ ที่แบบทนุถนอมเรื่องความรักอยากจะ support คนที่เรารักเหมือน
อืม
ไม่รู้ดิเรารู้สึกว่าพอดูไปก็เหมือนแบบ จุนมันเป็นผู้ชายที่น่ารักอะเหมือนอยากให้คนที่เรารักไปไปอยู่กับคนที่เขารักอะ เหมือนแบบมีแต่ความหวังดีให้กันอะไรเงี้ยไม่ได้มีการที่แบบจะมาแย่งชิงอย่างที่พี่อ้อมบอกว่าดูไปก็ไม่เหมือนว่าจะเป็นการมาแย่งโป๊ะเอ้ยเทมเทมหรอกแต่แบบรู้สึกว่ามันก็ชอบของมันมันก็แค่
อืม อืม
support ไปเท่าที่มันจะ support ได้เพราะนี่รู้รู้อยู่อยู่แล้วแหละว่าตัวจุนเองอ่ะก็คงรู้ในใจแหละว่ายังไงโป้ก็ไม่ได้ชอบมันหรอกถ้าสมมติว่ามันชอบจริงๆนะอันเนี้ยพูดพูดใน
อืม
part ถึงว่าถ้าชอบจริงๆแต่ถ้าแต่ถ้าจากที่เราดูเรารู้สึกว่าเป็นการแค่ปั่นแค่แกล้งเทม
อืม อืม เออนี่ไม่รู้สึกถึงตรงนั้นอาจจะแบบ
อืม
ดูอะไรแบบนี้มาเยอะคิดว่าคิดว่าคงมีการตั้งใจให้
อืม
ให้คนดูรู้สึกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครมุ่งร้ายแบบพยายามปูให้คิดออกปะเพราะว่างั้นบทมันจะมันจะไม่เออมันจะเบามากมันจะไม่มีน้ำหนักอะไรเงี้ยแต่การที่เขาจะทำแบบนั้นน่ะถ้ามัน
อืม เข้าใจ เบา ใช่ใช่
landing ไม่ดีอ่ะ
ก็ยากอีก
ก็จะยากอีกซึ่ง่ซึ่งไม่น่าคุ้มกับการที่จะให้จุนกลายเป็น
ใช อืม
character red flag ที่ เข้ามาปั่นประสาทเพื่อนเพื่อที่จะแย่งแฟนเพื่อนอะมันไม่
มาป่ะ ใช่มันไม่มีหรอกอืม
make sense มันมันดูแบบมันดูไม่มีน้ำหนักและไม่มีเหตุมีผลของการกระทำว่า <laughs> จุนจะทำทำไม
ใช่มันไม่มี
มันดูแบบไร้บอยมากอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
รู้สึกว่าทุกครั้งที่มันเข้ามาในเส้นเรื่องนี้มันรู้ตั้งแต่ต้นเลยแล้วเป็นคนแรก่ที่ล่วงรู้ความลับนี้ด้วยซ้ำแถมเป็นฝ่ายที่รู้เรื่องเรื่องเทมด้วย
ใช ว่าตัวเทมชอบโป้แล้วโป้ชอบเทม
เออแล้วก็พยายามเอาตัวเองเข้าไปเพื่อที่จะแบบสอดส่องว่าพฤติกรรมยังไงนะ
ทั้งสองคนเป็นไง
เออเหมือนให้ recheck ความสัมพันธ์
เหมือนไป เหมือนไปอยู่ในเส้นเรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
เออเป็นเหมือนเป็นตัวปั่นที่ทำให้สารเคมีนี้มันเดินเร็วขึ้นให้เขาแบบเกิดการหึงหวงรู้สึกอะไรต่อกันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นแต่ถามว่ามันมีความรู้สึกดีๆไหมนี่ว่าทั้งสองฝั่งมันมีความรู้สึกดีๆ
อืม มากยิ่งขึ้น อืม
กับทั้งสอง character เลยก็คือมันไม่ได้หวังร้ายกับเทมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกับ
อืม ใช่ใช่ไม่ได้หวัง
เจ้าโป้เองก็แน่นอนมันหวังดีเพราะฉะนั้นคือทุกอย่างที่มันทำนี่อาจจะอาจจะแบบ
ไม่ใช่
มองว่าเขาตั้งใจตัดมันเพื่อขยี้ให้มันเป็นแบบ
อืม
เป็นตัวร้ายในสมการนี้เป็นความตั้งใจของผู้กำกับละกันแต่ไม่เกินอีกตอนสองตอนเนี่ยก็คงเฉลยแหละ
ใช่ใช่ อืม อืมว่าไม่ว่ายังไง
ว่า จุดเป้าประสงค์
ที่ทำไปเพราะอะไร
ที่ทำมาสิ่งนี้เพื่ออะไรอาจจะต้องมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ
อืม จริง
character นี้ซึ่งคิดว่าแบบ
เป็น
character นี้คงมีน้ำหนักอืม
จริงแล้วนี่อย่างที่พูดไปแหละเป็น character อีก character หนึ่งที่สำคัญในเรื่องนี้เลยเนาะที่ที่สำหรับพวก
จริง ตัวปั่นตัวตัวแบบตัวตึง
พวกเราเออตัวตัวตึงมากรู้สึกว่ามันฉีกกฎของนัดมากๆเลยเนาะจากที่เราเคยเห็นแล้วแบบสัมผัสเนาะมาที่เวทีอะไรเงี้ยน้องก็ไม่ได้
โอ้เก่งมากเลยอะ
น้องไม่ได้แพรวๆขนาดเนี้ยในการพูดเพราะนี่ดูตั้งแต่แรกด้วยอย่างที่บอกไปเนาะว่าติดตามมานานแล้วอะก็รู้สึกว่ามันต่างจาก character นัดจริงๆแล้วนัดก็ทำออกมาได้ดีมากจริงๆทุกคนคือแบบ
จริง
ภูมิใจในตัวเด็กคนนี้มากๆเลย ก็ถึงพูดไงว่าถ้าสมมติว่ามันชอบแบบมันมันเข้าใจได้แหละทุกคน แต่ก็มันคงไม่ชอบหรอก
อืมไม่มี
ถ้าชอบก็จะโดนด่าหน่อยโดน
ไม่มีไม่มีเหตุผลนะ
<laughs> ไม่มีไม่มีเหตุผลที่ต้องชอบ
คิดไม่ออกอ่ะ
ใช่ มันเป็นการแค่ปั่นแหละทุกคนนี่
เออฉันว่ามันชอบคือมันมันชอบเป็นแบบ เป็นพี่เป็นเพื่อนอะ
อืม
ไม่ได้ชอบแบบกูจะแย่งมึงเหมือนที่ซีรีส์พยายามที่จะตัดอยู่อะเพราะว่าแบบ
จริงไม่มึง จริง
เขาตัดหลอกอยู่แล้วแหละเออ
เป็นความหวังดีของเด็กผู้ชายคนหนึ่งเนาะที่น่ารักมากๆเลยไอ้ถั่วคนนี้ทุกคน
จริง แต่ถ้าจะ landing แบบนั้นก็น่าจะเจอกูด่าก่อนไม่ต้องถึงแฟนคลับคนอื่นหรอก
<laughs> จริง
ทุกคน
ทุกคน
เขาไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องเอา character นี้มาเป็นตัวร้ายในสมการนี้
ใช
เพราะว่าแบบเป็นหนึ่งใน
่
character ของวงมาที่เริ่มต้นมาด้วยมิตรภาพอะ
อย่างน่ารัก
ถ้ามันจะเป็นแบบ คือเรื่องเนี้ยคนมาดูไม่ได้ต้องการดู love line ด้วยหมายถึงว่า love line ไม่ใช่ priority แต่เขาเสิร์ฟเสิร์ฟหนักซึ่งเป็นกำไรคนดู
ใช่ เก็บรวบรวม อืม
แต่ว่าสิ่งที่คนต้องการมาดูคือการ landing ของวงมาที่เป็นมิตรภาพ
จะเป็นในรูปแบบไหน
เออเพราะฉะนั้นคือหน้าที่ของคนกำกับอะมีหน้ามีหน้าที่คือต้อง landing ให้
ให้วงมา
ให้มาประสบความสำเร็จ
ใช่มากที่สุด
โดยที่มิตรภาพทั้งห้าคน
ยังอยู่ครบ
ยังอยู่เพราะฉะนั้นคือไม่มีเหตุผล ก็เลยคิดว่าเออทุกคนไม่ต้องไปแบบซีเรียสกับบทขนาดนั้นก็
ที่จะต้อง จริง
รอติดตามดีกว่า
ใช่ว่ามันจะเป็นไงนะทุกคนก็
นะจ๊ะ ว่ามันจะแบบหาทาง land หรือว่าหาทางพลิกหรืออะไรคิดว่าต้องมีเซอร์ไพรส์แหละเพราะอย่างที่บอกคือ่ถ้าแบบทุกอย่างมัน
อืม ใช ตืดมันก็ไม่สนุก
เออมันก็ไม่มี คือ character จุนคิดว่ามาเพื่อที่จะสร้างแบบแรงกระเพื่อมอะไรบางอย่าง
ทุกคน ใช่
ในเชิง
ก็
positive อะไม่ใช่เชิงที่แบบไอ้นี่หรอก
อืมใช่
แต่ระหว่างที่ดูแวะด่าได้ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าผู้กำกับก็ตั้งใจพวกมึงด่าอยู่แล้ว
จริง
ก็ด่าไป
ก็มันมีเวลาด่าตั้งอาทิตย์หนึ่งทุกคนก็ด่าไปดีพอมาตอนใหม่ทุกคนก็ลืมตอนเก่าแล้ว
เออ ใช่
พูดก็พูดนะทุกคนก็นั่นแหละมาเป็นพูดคุยกันได้ว่าใครรู้สึกยังไงเนาะกับตัวละครทั้งหกตัวละครหลักของเราเนาะในนี้แล้วก็ใครชอบซีนไหนก็เมนพูดคุยกันได้นะจ๊ะทุกคน
ครับ ใช่แล้วจ้า
เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะลง ก่อนหรือหลังไม่รู้แต่คลิปเพลงน่าจะลงก่อนทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆหรือกดเป็น
เออไปดูจีบได้ไหมก่อน
Super Thanks ให้พวกเราด้วยนะครับทุกคนก็มาเร็วที่สุดได้เท่านี้แล้วเดี๋ยวก็ติดตาม reaction ด้วยนะจ๊ะทุกคนคลิปนี้อาจจะลงก่อนแหละทุกคนเพราะ
ครับ
reaction ต้องรอปลดอะไรอีกหลายๆอย่างเนาะทุกคน
อืม
แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี แปดจ้า